โจทย์เขาบอกว่า
ใช่อ่ะในคลินิกอ่ะ
จุด A จุด B และจุด C เนี่ยเป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ อย่างที่เราคุยกันบอกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุมถูกไหมคะ มีมุมฉากหนึ่งมุม นะคะ ถ้าครูมี รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ นี่ ครูให้รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยรูปสามเหลี่ยมมุมฉากของครูก็คือรูปก ขค ครูให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากกขคเนี่ยเป็นรูป รูปสามเหลี่ยมกขคเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะเห็นว่ามันมีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมนะคะ ซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยเราจะพบว่าการที่มันเกิดเป็นมุมฉากก็คือมันมีด้านที่มันตั้งฉากกันอยู่คู่หนึ่งนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือด้านกขกับขคตั้งฉากกัน ก็เลยทำให้มันเกิดเป็นมุมฉากนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะดูว่าสามเหลี่ยมมันเป็นมุมฉากไหมนะคะ เราก็ไปดูเขาให้จุดยอดมา3จุดใช่ไหมจุด A จุด B จุด C นักเรียนจะเกิดเป็น3ด้านก็คือด้าน AB
A
BC แล้วก็
B
AC
A C เห็นไหมเหมือนกันเลย
ดังนั้นถ้าเราจะเช็คว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เราก็ต้องไปดูว่ามันมีคู่ไหนไหมที่มันตั้งฉากกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าไปเจอว่าคู่ไหนตั้งฉากกันก็แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก
ใช่ครับ
แล้วทีนี้การที่จะไปดูว่าเส้นตรงมันตั้งฉากกันไหมเราดูผ่านอะไรคะ
ก็ดูให้มัน
จำได้ไหมนิยามของเส้นตั้งฉาก
จำได้
คืออะไรคะ
มุม
มุม
สองมุมลบกันแล้วติดลบหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> มันคืออะไร
แต่ผมจำได้ว่ามันติดลบกันอ่ะมันจะได้ลบ
อะไรทำอะไรกันได้-1มาเกือบถูกแล้ว
ผลคูณของความชัน
ผลคูณของความชันถูกต้องค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เส้นตรงสองเส้นมันจะตั้งฉากกันก็คืออะไรคะ ความชันสมมุติว่ามีเส้นตรงสองเส้นเป็น m ความชันของ เส้นตรงเส้นที่1ครูแทนด้วย m1 ความชันของเส้นตรงเส้นที่2ครูแทนด้วย m2 ดังนั้นเส้นตรง2เส้นจะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ m1 คูณ m2 มีค่าเท่ากับ -1 นะคะ
ระบายสี
ดังนั้นเราจะเช็คเราก็ต้องหาผ่านความชันค่ะ นักเรียนหาความชันออกมาหรือยัง หาออกมาหรือยังคะ ได้ MAB แล้วMBC สิลูก MBC ค่ะ MBC ก็ไปดูจุด B และจุด C ค่ะ ความชัน y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1
ไปทำไม จะเอาไปเล่น
ของ BC ไปดูจุด B และจุด C ค่ะ เป็นอะไรคะ
ดิวเข้าใจแล้วทำให้อาจารย์ดูดิ ข้างในคือ เอ้าพอคืนแล้วก็ไม่เอาด้วยแต่ทำให้
นักเรียนใช้อะไรตั้งหรอ
ผมมี BC กับ AC
BC เนี่ยแหละหนูใช้อะไรตั้ง
-1 -3
-1
-1 ลบ
-1ต้องไปลบด้วย-3ใช่ไหมคะ
ใช่
ลบชนลบเป็นบวกค่ะ ข้างล่างเป็นอะไรคะ
โอ้คิดผิด
6ลบด้วย-4ก็เป็น6บวก4ค่ะเป็น2ส่วน10ก็คือ1ส่วน5โอเคค่ะต่อไปความชัน AC ค่ะ
1 -3 เอ้ย -3
-1 -3ค่ะส่วนด้วยอะไรคะ
ส่วนด้วย6 -2
6 -2
ได้1 ลบ
เป็น-4ส่วน4เป็นอะไรคะ เป็น-1ค่ะ
มันตั้ง
ครูบอกว่าการที่มันจะมี เส้นตรง2เส้นตั้งฉากกันก็แปลว่ามันจะต้องมีความชันคูณกันได้-1มีไหมความชันคูณกันได้-1
มี
มีนะคะ เราจะได้ว่าความชันของ AB ค่ะ คูณกับความชันของ AC มีค่าเท่ากับ-1
ปริ้นมาทำส่งอาจารย์อะ วิชาวาดรูปอะ
ดังนั้นอะไรคะ ถ้าความชันคูณกันได้-1ก็แปลว่า
ไม่ได้ก็ปริ้นอย่าง
AB กับ AC ตั้งฉากกันค่ะ
มันเป็นร้านถ่ายเอกสารเฉยๆปริ้นไป
ถามอะไรตอบอย่างนั้นเขาถามว่าอะไรลูก
ก็ไปปริ้นร้านมันเมื่อกี้
เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมมีการตั้งฉากกันเกิดเป็นมุมฉากนั่นคืออะไรคะ
ฝากปริ้นบ้างดิ
สามเหลี่ยม ABC ค่ะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากลูก
อาจารย์นะผมจะไปส่งอาจารย์เรียกไปเจอ10 โมงเลย อาจารย์เรียนผมจะได้
ดังนั้นสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ
อาจารย์จะสอบตอนไหน
จบค่ะเรียนจบก่อน
ต้องจบทั้งหมดก่อนนะ
จบชีทที่1เนี่ยน่ะ
ไม่เดี๋ยวมันจะลืม ผมก็เลยถาม
ค่ะ
โอ้ยผมก็สอน3ข้อแล้วเพิ่งมา ไม่ได้ผมทำ
โอเคไหมคะ
ไม่มีขนมเลยว่ะขนมอะไรเนี่ย กกสขนม ตุ๊กตาไอ้ที่ หิวว่า หิวข้าว ไอ้ที่ยังไม่กินตาเลยนั่งก่อน ไม่พี่คือเนี่ย เชื่อที่แรกมันไว้ผมยาวนะ แล้วมันก็ไปตัดผมสั้น สงสัยมันอยากเป็นเหมือนที่ศรีลังกาเนี่ย อาจจะเดือดเรียงดังเหมือนกันเลย
ข้อนี้ไปได้ไหมคะ
ได้ครับ ข้อต่อไป
เดี๋ยวคนที่เพิ่งมาเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นะคะ เพราะว่าครูอัดไว้ให้
เรื่องครูอัดคลิปด้วย
ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า ถ้าเส้นตรงนะคะที่ลากผ่านจุด AB ลูกนะคะ ไปตั้งฉากกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุด CD นะคะ ให้เราหาค่า K นะคะ ทีนี้ข้อนี้เขาให้มาบอกว่ามันตั้งฉากกันค่ะ เวลาที่เขาบอกว่าเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันเนี่ย สิ่งที่เราจะรู้โดยอัตโนมัติแม้ว่าโจทย์จะไม่ได้บอกมาก็คืออะไรคะ
ส่วนครู
ผลคูณของความชัน
ใช่
เท่ากับ
หนึ่ง
-1 ทีนี้ผลคูณของความชันเราก็ไปดูว่ามันเป็นเส้นตรงอะไร มันคือเส้นตรง AB มันก็เลยเป็นความชันของ AB นะคะ ก็คือ MAB ค่ะ ไปคูณกับ มันไปตั้งฉากกับใครกับ CD ก็เลยไปคูณกับความชันของ CD ค่ะ จะต้องมีค่าเท่ากับ -1 อันนี้โจทย์เขาบอกเรามาแบบอ้อมๆนะคะ บอกผ่านการตั้งฉากนะคะ บอกว่าความชันคูณกันได้ -1 ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มที่การหาความชันลูกเพื่อมาแทนลงในสมการนี้ก็คือ MAB คูณ MCD เท่ากับ -1 ค่ะ MAB โจทย์เขาหาให้แล้วนะคะ MAB ก็หาจากจุด A และจุด B ค่ะ y 2ลบ y 1ค่ะ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ลูก แทนค่าลงไป k ลบ2 k ยังไม่รู้ว่าเป็นค่าอะไรก็ติดไว้ก่อน5ลบ3ได้2ค่ะ ดังนั้นเป็น k ลบ2ส่วน2โอเค ต่อไปหา MCD ค่ะ MCD ก็ไปดูจากจุด C และจุด D ค่ะ นักเรียนแทนค่าให้ครูหน่อย MCD ได้อะไรคะ
10 ลบ 8
10ลบ8
1 ลบ
1ลบลบ6โอเคค่ะ เป็นไรคะ2ส่วนลบ5จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ามันตั้งฉากกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาจะบอกเราจริงๆก็คือว่าจาก MAB ค่ะ คูณ MCD เท่ากับ -1 อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากจะบอกเรานะคะ นักเรียนก็แทนค่าลงไปลูก MAB เป็น k ลบ2ส่วน2ก็เป็น k ลบ2ส่วน2ลูก MCD นะคะเป็น2ส่วนลบ5 ทั้งหมดนี้คูณกันได้ลบ1ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนการแก้สมการเพื่อหาตัวแปรเฉยๆเพราะเราต้องการหาค่า k ดังนั้น ขั้นตอนตรงนี้มันก็อยู่ที่ความถนัดของเราบางคน ถนัดที่จะกำจัดตัวไหนก่อนก็ได้นะคะทำไปตามความถนัดของเราได้เลยไม่มีขั้นตอนที่ตายตัวนะคะแต่ว่าในข้อนี้ครูมองเห็นว่า ข้างบนก็มี2ข้างล่างก็มี2ครูก็เลยจะตัด2ก่อน นะคะเพื่อให้เราได้คำนวณง่ายๆนะคะหรือใครจะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะ ครูตัด2ออกไปก่อน2 1 2 2 1 2นะคะด้านบนเหลืออะไรก็เหลือ k ลบ2คูณกับ1เพราะว่าตัดทอนแล้วมันได้1นะคะ k ลบ2คูณกับ1ก็ได้ k ลบ2ค่ะ ก็เป็น k ลบ2ด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็เหลือ1ใช่ไหมคะคูณกับลบ5ค่ะก็ยังคงเป็น ลบ5ค่ะทั้งหมดนี้เท่ากับลบ1ลูก ทันไหมคะบรรทัดนี้ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ครูต้องการหาค่า k ดังนั้นฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเราก็จะทำให้เหลือแค่ k ตัวเดียวตอนนี้ k ลบ2มันหารอยู่กับลบ5ทำไงดีคะ
มาคูณ
เอาลบ5ไปคูณถูกไหมคะลบ5มาคูณก็จะได้เป็น
ห้า
k ลบ2ฝั่งนี้ลบ5คูณลบ1 ก็ได้ 5ลูก
จะได้ห้า
ดังนั้น k เท่ากับเท่าไหร่คะ
เคเท่ากับสาม
k ลบ2อยู่เอา2ไปทำอะไรเอา 2ไปบวกนะคะดังนั้น
ไปบวก
k ก็เลยเท่ากับ7ค่ะ
เหี้ยเท่เหนือธรรมชาติ โดนผีหลอกแล้วกู อ่ะชิบหาย สรุปเขาให้หาเคแค่นั้นเหรอ
โจทย์ว่าไง
จงหาเค กูก็นั่งหาตั้งนาน เออถ้าบอกว่าหาเคน่าจะได้
เสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วนะคะ